กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้เราอยู่กันใน PB เซิร์ฟต่างประเทศนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเล่น ปืนพกหรืออาวุธรองที่แรงที่สุดในเกม PB นะซึ่งมี power 100 เลยนะเท่าบาเลตนะใครที่เคยดูคลิปก่อนๆไปก็จะเห็นคลิปรีวิวนะฮะก็คือชื่อมันคอมพาโบนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะฮะซึ่งจะมีด้วยกัน5สีนะฮะก็คือธรรมดาแล้วก็แบบ black แล้วก็แบบ blue แบบ gold แบบ silver นะฮะแต่คลิปที่แล้วเราเล่นแบบ black ไปนะฮะซึ่งมันเกรียนมากนะต้องบอกเลยนะฮะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเลยนะฮะไม่รีวิวนะฮะ ประมาณนี้แต่เราจะน่าจะซื้อตัวนี้นะฮะนี่ คอมพาโบ black นะฮะ damage อยู่ที่100โคตรแรงฮะโอ้โห <laughs> นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมายิงพวก ต่างชาติดูนะฮะว่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะฮะนี่ประมาณนี้เป็นลักษณะเหมือนธนูนะฮะ ธนูหัวระเบิดนะฮะว่าง่าย แถมแรงด้วยนี่เดี๋ยวเราจะทำการซื้อกันเลยนะฮะซึ่งราคามันอยู่ที่ 1,200 cash นะฮะก็ถือว่าราคาแพงเอาเรื่องนะฮะ เราทำการซื้อนะฮะเดี๋ยวสักครู่นี่1ชิ้นนะฮะ ซื้อแค่วันเดียวก็พอ โอเคได้ทำการซื้อเรียบร้อย นี่ ซึ่งเซิร์ฟนอกของจะแพงกว่าเซิร์ฟไทยนะฮะ ขายแพงมากเลยนะของแต่ละชิ้น 1,000 cash ขึ้นทั้งนั้นเลยนะฮะนี่เราซื้อมาแล้วนะฮะคอมพาโบ black นะฮะแบบ black เราซื้อมาเนี่ยกดใช้เรียบร้อยนะฮะมันจะไปอยู่ในหมวดหมู่อาวุธรองนั่นเองหรือปืนพกนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเฉพาะโดยเฉพาะนะฮะด่านปืนพกนะฮะเราจะเอาเจ้าปืนธนูที่มีความแรง100เข้าไปเล่นนะฮะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวหาห้องกันฮะ นี่ไงอุ้ยโอ้โหไม่มีคนนะฮะเดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตหาห้องนะฮะเดี๋ยวเราค่อยตัดไปตอนหาห้องเจอนะฮะ โอ้โหดูเหมือนฝั่งมันจะนำไปเยอะแล้วอ่ะ เราต้องตามให้ทันฮะนี่ เราต้องเกียร์ระเบิดกันเลยนี่ไงเอาไปแดกตายห่านะฮะเดี๋ยวข้างบนตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงยากนะฮะจุดด้อยของปืนนี้นะฮะอย่างที่บอก แต่ถ้ายิงโดนนี่ทำ damage ได้แรงมาก100เดี๋ยวอุ้ยไม่โดนใจเย็นเพื่อน ใจเย็นอุ้ย ไม่โดนไม่โดนโผล่มาสิโผล่มาสิโผล่มาตายนะเอ้ยไม่โผล่นี่ไงอุ้ยเอ้ยโอ้โห ตายนะฮะโดนพกสั้นยิงโอ้โหยิงไม่ค่อยจะได้เลยเฮ้ยมันเก็บปืนเราไปว่ะ นั่นฮะดู <laughs> มันเก็บธนูเราไปอ่ะยิงก็ไม่โดนดูเหมือนเราจะยิงได้แค่บอมนะฮะที่เรายิงโดนประมาณ2ตัวเนี่ยนี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่งอยู่นู่นเหรออ้าว <laughs> กระเด็นกระเด็นนะวะ เดี๋ยวเอาระเบิดยัดเข้าไปก่อนอุ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยอ้าวอุ้ยหัวแตก อ้าวสวยงามเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเข้ามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่ฮะโดนไปเต็มหลังหักแล้วนี่ไงอุ้ยไม่โดน ซึ่งลูกดอกที่มันพุ่งออกไปอย่างที่บอกฮะโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวตอนมาฮะตอนต้องดักหนอเฮ้ย ผมอยู่นู่นแล้วอ่ะยิงโดนปะวะอุ้ยถ้ายิงโดนระยะไกลนี่ถือว่าฟุกมากนะอุ้ยไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว2นัดแล้วอ่ะเอาไงดีวะเอ้ยร้อยตุ๋ยดิอุ้ยไม่โดนอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมดตายแล้วกระสุนหมดเฮ้ยโอ้โหมึงเกลียนมีดเนี่ยโอ้โหตายหัวแตก โถ่เอ้ย คิวได้6ตัวแล้วสุดยอดแค่นี้ก็ถือว่าดีนะฮะ เดี๋ยว ให้มันได้สัมผัสความเกรียนนี่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเพื่อนเอาไป <laughs> ปิว ปิวครับอุ้ยมันลงมาแล้วไหนวะ เดี๋ยว นี่ไงเอาไปแดกไม่โดนว่ะ ลงมาสิเพื่อนเอาเฮ้ยมีดโอ้โหบังตอเฮ้ยหลบหลบหลบใจเย็นเพื่อน โอ้โห นี่มันอ่านพกหรือด่านมีดวะเนี่ยไอ้ฝรั่ง โอ้โหโดนมีดกลับไปสิไอ้เฮ้ยดู มันกลายเป็นด่านมีดเลยนะฮะข้างล่างเต็มเลยเดี๋ยวใครเล่นมีดกับ ข่อยเมื่อกี้มัน เอาเลยไปแดกหน่อยสิเอาไปแดกหน่อยสิอุ้ยมันยิงโดนอะไรอีกวะ โผล่มาสิเพื่อนอุ้ยเพื่อนเราตายแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โหโดนนี่มันอยู่ที่สเต็ปไอ้น้องอุ้ยใจเย็นเพื่อน มีดเลยเหรอ เพื่อนอุ้ยไม่โดน ใจเย็นอุ้ยโอ้โหเพื่อนเราตายแล้วเฮ้ยมันมาหาเราอ่ะอุ้ยเอ้ยเพื่อนช่วยด้วยกระสุนนัดเดียว มาสิโอ้โหนี่ฮะนัดสุดท้ายปิดชีพเลย นัดสุดท้ายสั่งตายใช่เปล่า อุ้ยเอามีดฟันไปเอาดิเกียนมีดก็เกียนกลับเอาดิเอาดิอุ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่โดนหรอวะเฮ้ย โอ้โห นั่งฟันมาตั้งนานไม่โดนนะฮะ เล่นกากก็ขอไปเลย ตายแล้ว มาเอาไหม นี่ให้มันได้สัมผัสความเจ็บปวดหน่อย ว่ามันเป็นยังไงโอ้โหได้ตั้ง2ตัว <laughs> นี่อย่างเกียร์นะอุ้ยเราอันดับ1เลยนะฮะของทีมนะฮะฆ่าไป12ตัวตาย6เดี๋ยวเอาไปใหม่เอาไปใหม่เอ้ชอบนะตรงนี้มันยิงระเบิดได้นั่นเองนะฮะอุ้ยช่วยเพื่อนตายแล้วมันตายไปเลยเฮ้ยนี่ไง เพื่อนโผล่มาแม่โผล่มาแม่เอาไม่ตาย เอาใหม่เจ็บอะไรอุ้ยโดนอ้าวนึกว่าจะไม่ตาย ถ้ายิงโดนเต็มๆนี่ตายนะฮะไม่มีพลาดแน่นอนสำหรับเจ้าปืนพกคอมพาโบนั่นเองนะฮะนี่ไงอ้าวตายได้อีกแล้ว2ตัวต้องหลบก่อนนี่ไงเจอมาแล้วอุ้ยไม่โดนติดไม้เฉยเลยวะนี่ไงเพื่อนอุ้ยเหลือนัดเดียวเอาไงอ่ะโอ้โห เอา อะไรวะมันยิงเราเหรอเอามันเอาธนูยิงเราด้วยฮะเมื่อกี้ ฝั่งมันก็มีเหรอวะ ตอนนี้สกอร์มันนำอยู่อ่ะใหม่เอาใหม่ นี่ยืดยางยืดโอ้โห2ตัวเหรอเอาไม่ได้สักตัวโอ้โหแถมมิโดนมันฟันอีกฮะโอ้โหดูมันเก็บธนูเราไป โอ้ยืดเลยนะมึง มาวัดกันหน่อยซิธนูเก็บมันก็เก็บดิมาเดี๋ยวมันมาระเบิดปลาไปก่อนเฮ้ยโอ้โหบังมีดใจเย็น ยิงเพื่อนเหรออ้าวไม่รอดไม่รอดฮะโดนระเบิดไปซิ กระสุนมันน้อยไปหน่อยฮะถ้ามีกระสุนนี่ใส่แม็กได้ถือว่าเฟี้ยวมากเฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนว่ะ ต้องเล็งดีๆอุ้ยไม่โดน ผมมาซิผมมาสิผมมาสิ หัวแตก กระเด็นฮะเอาสิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมันโผล่มาแน่อุ้ยไม่โดนเลยโอ้โหกระสุนหมดเอาไงดีวะ กระสุนหมดว่ะเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเอาเหลาดิเหลาโอ้โห พวกนี้แม่งโคตรเกรียนฮะนัดเดียวหงายเลย มันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ ตอนนี้เราที่หนึ่งได้ไงวะเนี่ยให้ยศขีดที่หนึ่งอายบ้างปะเนี่ย แต่ว่าฮะเรามีปืนเกรียนนะฮะไหนวะลงมาเซ่เพื่อนอุ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยมีดโอ้โหยังได้ตัวหนึ่ง นี่เหรอนี่มันสายมีดหรือสายปืนพกวะเนี่ย ตายเลยอุ้ย โดนเก็บปืนพกไปอีกนะฮะ ถ้าถืออย่างที่บอกโคตรเฟี้ยวเลยถ้าถือมัน เดี๋ยวเอาระเบิดไปพร้อม ยิงโอ้โหได้ระเบิด2ตัว เดี๋ยววะเดี๋ยวเอาระเบิดไปหมดระเบิดเอ้าเพิ่มเลือดทำไมเพื่อนเพิ่มเลือดก็ตายอยู่ดีเดี๋ยวเจอแล้วฮะเจอแล้วอุ้ยไม่โดน ใจเย็นอุ้ยไม่โดนโอ้โหมันเห็นเราเอาไงดีมันเห็นเราเอ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรเกลียดเลยฮะมันเล่นมีดเนี่ยอยากจะด่าจริงฮะแต่พิมพ์ไปมันก็อ่านไม่ออก โอ้โห ไอ้สองเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห
Red team win.
เราคิวไป21ตัวตาย11นะฮะสำหรับด่านแรกนะฮะ โอ้โห มาต่อเนื่องนะฮะมาแล้วอุ้ยฝั่งเรานำด้วยว่ะ เราต้องช่วยเพื่อนเราเอาไปแดกหน่อยโอ้โหตายจะไปเหลือขี้เหรอเดี๋ยวข้างบนอุ้ยไม่โดน เล็งยากมากเลยว่ะไอ้เป้าอื่นมันใช้ได้ปะวะ น่าจะได้ดิเนาะใช่ปะ เอ้ยเป้านี้ก็ใช้ได้ว่ะเอาเด้ เดี๋ยวมันจะยิงโดนเปล่าวะเป้าเนี้ยเล็งดีๆโอ้โหโดนเปลี่ยนเป้ามาก็ยิงโดนเลยของมันดีอ้าว headshot โอ้โหไอ้เป้าดีว่ะยิงต้องยิงดักหน้าดูเหมือนเดี๋ยวข้างบนมีเล็งแล้วยิงโอ้โห เมาส์สาย โผล่มาแม่ ไหน อุ้ยเพื่อนเราโดนยิงว่ะมันจะโผล่มาปะวะนี่ไงข้างนอกเต็มเลยอ่ะอุ้ยเหลือนัดเดียว โอ้โหนัดเดียวก็ฆ่าได้แต่หมดแล้วทำไงอ่ะอุ้ย หมดแล้วก็ต้องมีดสิฮะมีดโอ้โห เหมือนกับวิ่งไปตายเลยเมื่อกี้ พกนี้มันแรงมากเลยนะ IRB เนี่ย มาเราก็อย่าไปกลัวฮะเรามีพกที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้อยู่ฮะ แถมเกรียนด้วยเอาระเบิดไปกินโอ้โหไม่โดนเลย เฮ้ยจะหนีไปไหนหนีไปไหนอุ้ยไม่โดนเลย หลัง เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนจะหนีไปไหน เดี๋ยวเล็งแล้วยิงดีๆไม่โดนเดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นอ่ะเล็งโอ้โหโดน สุดยอดเราฆ่าเท่าไหร่แล้ววะฆ่า6ตัวฮะตายแค่ตัวเดียว เทียนวะนี่ไงเจอมาแล้วเต็มๆกระสุนหมด ต้องเอามีดฟันมาแล้ว ตาย <laughs> อย่างมันนะฮะอยากให้ปืนพกนี้เข้าเซิร์ฟไทยมากเลย มัน จะบอกถึงความเกรียนของมันนะฮะ นี่เดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ อุ้ย โดดลงมาสิโอ้โหโดดลงมาตายนะเดี๋ยว เอาระเบิดยัดเข้าไป นี่ฮะมาอุ้ยโดน โผล่มาสิอุ้ยอ้าวได้ตัวหนึ่งเฮ้ยหนีโอ้โหมาเต็มเลยนี่ไงนี่ลอย ลอมลงมาอุ้ยไม่ได้ โอ้โหเมื่อกี้ได้ตัวเดียวฮะระเบิด เดี๋ยวว่ามาเซ่ยังเหลือนัดธรรมดาอยู่นะเอ้ยอุ้ย เฮ้ยลบโอ้โหพกมารัวกว่าเราอ่ะ เรายิงนี่ทีละนัดมันยิงมาเป็น10เลยอ่ะ นี่ไงอ้าวโดน ไอ้เป้านี้ดูเหมือนเป้านี้เล่นเป้านี้จะแม่นมากนะฮะเนี่ยยิงโดนอีกละ โอ้โหสุดยอดเฮ้ยเรายิงไป10ตัวตาย2ฮะเดี๋ยวช่วยเพื่อนไว้อุ้ยไม่โดนเพื่อนใจเย็นระเบิด นึกว่าระเบิดมาหาเราอุ้ยระเบิดนี่ของจริงอ้าวโอ้โห ตายแล้วฮะโดนสกอร์เปียนซัดหัวเข้าไป โอ้โห ข้างนอกเต็มเลยว่ะ เราอย่าไปหวั่นฮะเนี่ย ถ้ามันยิงได้หลายลูกเนาะจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนี่ไงจะหนีไปไหนเพื่อน เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยไปไหนหมดวะ อ๋อระเบิดไปแดกมา ไปให้ระเบิดเพื่อนเราอยู่นี่ข้างบนเต็มเลยว่ะอุ้ยระเบิดลบดิตายปะโอ้โหไม่เหลือ ซากเลย ตายไป4ตัวแล้ว นี่เราทำอะไรกันอยู่ ไหน มาหัวทองพร้อมละ อุ้ยมีคนมีสีน้ำเงินด้วยเหมือนเราเลยเมื่อกี้แต่มันเป็นสี ใช่ปะเอ้ยนี่ไงใช่ปะเดี๋ยว นี่ไงเพื่อนออกมาก็เต็มหน้าเมื่อกี้อัดเต็มเอ้ยโอ้โหเพื่อนเราตายโดน อุ้ยเราต้องลอยอยู่ห่างๆนะถ้าลอยใกล้ๆดูเหมือนจะไม่ได้นี่ไงคิวไป3ตัวเลยฮะใช่ปะเออ3ตัวถูกปะ นี่ไงอู้ได้แล้ว4ตัว5ตัวปะเอ้ยไม่5เดี๋ยว อุ้ยใจเย็นเพื่อน อุ้ยอ้าว5ตัว เราต้องใจเย็นนะเล่นนี้ได้5ตัวเลยอะตาเนี้ยไม่ตายด้วย6หุยกระสุนหมด เอ้ยใจเย็นรวมเลยเชียวนะมึง นี่ไงเจอแล้วฟันหัวไม่ได้เอ้า โหตานี้ยิงไป5ตัวนะฮะ คิวไป16ตัวแล้วตายแค่5สุดยอดตานี้ถือว่ามันเอ้าจบแล้วโอ้โหเราวินฮะ สุดยอดเลยฮะตานี้ตาที่2ประมาณนี้ฮะกับปืนพกที่แรงที่สุด100วันนี้ก็มาเล่นให้ดูแบบเต็มๆนะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย